สวนผมตอนเนี้ยทุกโคนต้นเลยเป็นวงเลยแดงเถือกเลยใครไปตกใจทุเรียนก็อ่าก็ลูกแค่นี้อ่าหมอนทองก็ก็ไซส์นี้ ผมจำเป็นต้องฉีดเพราะผมเดินปุ๋ยทุกสิบวัน ต้นเล็กผมปลูกได้สามเดือนผมก็ฉีดแล้วสามเดือนก็พื้นก็สูงเท่านี้นะ
คลิปตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับทุเรียน โดยอาจารย์สัญชัยครับผม
มีฉีดยาฆ่าหญ้าบนโคกมีช่วงไหนห้ามไหมครับมีครับช่วงที่คุณไม่มีตังค์ห้ามฉีดฮะ สวนผมตอนนี้ฉีดแดงทั้งสวนปีหนึ่งฉีดสี่ครั้ง สวนเราเองวะฮะ ครับตำรวจไม่จับเหมือนเดิม ไม่คือคือเขานี่นี่พวกเราคิดอะไรกันอยู่เนี่ย คนที่ไม่กล้าฉีดยาฆ่าหญ้ามีใครแม้ไม่กล้าฉีด อ่ะหนึ่งสอง สามอ่าทีมงาน ช่วยจดชื่อทีเหียจะย้ายไปอยู่ภาคใต้ จับลงไปอยู่คนเดียวภาคใต้เลย คนใต้โคตรกลัวยาฆ่าหญ้าไม่ฉีด ฉีดไม่ได้ต้นทุเรียนจะตายนู่นนี่ คุณมาดูภาคตะวันออก ก็เขาว่า ยาฆ่าหญ้าทุกตัวนะฮะลองได้นะฮะบอกแล้วคุยกันเราต้องพิสูจน์ได้ลองได้ยาฆ่าหญ้าทุกตัวลงดินแล้วเสื่อม
ยาฆ่าหญ้าไม่ทำอะไรจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายที่เหียบอกใช่ไหมคะ
พี่ครับพี่ฉีดหรือพี่เอายาไปราดฆ่าหญ้า เออถ้าฉีดเพราะมันต้องเป็นสเปรย์พี่คิดว่าดินมันจะเปียกขนาดนั้นเลยเหรอ เปียกแบบตีน้ำไหม ไม่ใช่ ถูก จุลินทรีย์จะตายไหมถ้าไอ้จุลินทรีย์ตัวนั้นมันโง่ล้อมันไม่รู้จักหลบให้มันตายไปเถอะ อ่ะจริงนะ ถ้าเราลดน้ำเนี่ยโอ้มันชุ่มฉ่ำมันก็ต้องโดนตายแล้วพี่จะฉีดยาฆ่าหญ้าอย่างนั้นเลยเหรอ โกอ่าพารากวอตไกโกเซตกูโฟซิเนตเป็นยาฆ่าหญ้าใช่ไหมฮะ ลองเลยเย็นนี้ มันพูดกวนตีนเงินนะท่านไปลองเลย เอายา พารากวอต พี่นนาครับเย็นนี้ขอซื้อพารากวอตหน่อย ไปไหนวะ
แบนไปแล้วค่ะแบนไปแล้ว
อืมมันยังน่าจะมีหลงเหลือในลืมลืมมั่ง
เดี๋ยวใจเย็นค่ะเดี๋ยวสารวัตรอยู่แถวนี้
อ่ะ คือ <laughs> สาวว่าเยอะคือ <laughs> เนี่ยเหลือขายต่อเลยอ่ะเกษตรครับเจ้านี้มีครับ อ่ะคืออย่างนี้ฮะ คุณใช้ตามอัตราแนะนำของเขาเลย แล้วคุณก็ไปเอาดินอ่ะดินฟูๆอ่ะ ใส่ไปสักกำมือละเลงเลยนะขยี้ขยี้ให้น้ำมันขุ่นอ่ะ แล้วใส่ยาฆ่าหญ้าตามอัตราเขาเลยคุณเอาไปฉีดยา คุณว่ายาตายไหม ทั้งพาราควอตไกลโคเซตกลูโฟซิเนต คุณว่ายาตายไหมถ้าทำตามผมพูด เอายาเอาเอาเอาถังสะพายเรามาเลยใส่ยาฆ่าหญ้าลงไปหนึ่งลิตร พาราควอตก็ลิตรหนึ่งไกลโคเซตก็ลิตรหนึ่งกลูโฟซิเนตก็ลิตรหนึ่ง นะฮะ น้ำสิบแปดลิตรเนี่ยใส่ไปลิตรเลย ที่ผมใช้อยู่นะฮะผมใส่อย่างนี้ แล้วก็เอาดินน่ะใส่ไปกำมือเลยเราบีบให้มันละเลงไปเลยเอาไปฉีดหญ้าแค่สลบ บางทีหญ้าบางชนิดมึนกูไม่เป็นไรเลย นั่นหมายถึงอะไรฮะยาฆ่าหญ้าเมื่อโดนดินแล้วมันเสื่อมทุกตัว หลักจริงๆแล้วที่ทุกคนกลัวหรือไม่กล้าฉีดเพราะอะไรผมรู้ เคยฉีดแล้วใบเหลืองเลย ใช่ไหมฮะ อ่าผมถามว่าเหลืองจากอะไร เหลืองจากละอองที่เราใช้แรงดันในการฉีดเช่นถังเนี่ยมาโยกถ้าตึงเราฉีดปุ้ง ให้มันฟูอ่ะเมื่อละอองลงดินปุ๊บมันต้อง สะท้อนขึ้น เมื่อสะท้อนขึ้นฮะ ปากใบเต็มๆเลย ใบเลยเหลืองแต่ทุกคนคิดว่าโดนลากลากดูดขึ้นมา ไม่ใช่ฮะ ละอองเพราะนั้นคุณใช้ เป้เป้หลังเนี่ยคุณโยกเบาๆฉีดได้เลยทั้งปี ไม่ต้องสนใจเลย นะฮะฉีดได้ตลอดครับทุเรียนเล็กก็ฉีดเลย ทุเรียนเล็กเป็นอย่างนี้ผมบอกเลยต้นเป็นอย่างเงี้ยคุณฉีดลดต้นมันไปเลย คุณฉีดเลยนะ คุณเอาไกลโคเซตกลูโฟซิเนตพาราควอตฉีดเลยถ้าต้นไหนตายมาเก็บตังค์ที่ผม แต่ห้ามโดนใบนะ ฉีดตรงนี้ให้น้ำไหลลงไปเลย อ่ะ ไม่กระถางโยกมันมันได้เหี้ยเหียเหียก็เบาๆอีกทุเรียนเล็กอ่ะ
เฮียท้ายค่ะ ฉีด ยา
ผมฉีดหมอมเก็บ
เขาถามฉีดได้ทุกระยะไหมคะเฮีย
ฮะ ไหนวะจ้ะ
ถาม
อะไรฮะฉีดอะไรอ่ะ ก็คุณมีตังค์กระเป๋าว่ามีทุกตังค์คุณก็ซื้อฉีดมาทั้งปีอ่ะ เออเพียงแต่ว่าผมขออย่างเดียวฮะในช่วงที่ที่ช่วงร้อนแรงเนี่ยฉีดเฉพาะในโคนพอข้างนอกอ่ะเอาไว้มันคุมว่าจะอ่าคุมหน้าดินไว้บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำคุณจะลดไม่ไหวฮะ สวนผมตอนเนี้ยทุกโคนต้นเลยเป็นวงเลยแดงเถือกเลยใครไปตกใจทุเรียนก็อ่าก็แค่นี้อ่าหมอนทองก็ก็ไซส์นี้ ผมจำเป็นต้องฉีดเพราะผมเดินปุ๋ยทุกสิบวัน ต้นเล็กผมปลูกได้สามเดือนผมก็ฉีดแล้วสามเดือนก็พื้นก็สูงเท่านี้นะ ผมก็เอาไอ้ไอ้ไอ้เราที่เนี่ยน่าจะเก่งอ่ะ มันจะมีหัวครอบอ่ะ หัวครอบฉีดในไร่มันอ่ะ อ่าฉีดไปเลย ละอองไม่ขึ้นแล้ว
อ้าว คุมหน้าดินน่ะไม่ได้คุมที่โคนแล้วข้างนอกก็ตัดมัน เตียนไปเลยเหรอคะ
ข้างนอกก็ตัดที่เอารถวิ่งสิ ก็ฉีดในโคนเพื่อลดน้ำใส่ปุ๋ยแต่ข้างแต่พวกเราบางแปลงเนาะในโคนกูแหมเหลือไว้เต็มเลยเอาไปฉีดข้างนอก
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
มีมีหลายแปลง มันย้อนแย้งคุณจะไปฉีดอะไรข้างนอกแต่ในโคนโอ้ไม่ไม่กลัวโดนลากไง เออ ข้างนอกอะเหลือไว้ฮะเพื่อคุมความชื้นเพราะว่าเราเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอ่า อ่ะเชิญ